ជម្រាបសួរអ្នកទាំងគ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาดู เนื้อหานะครับวิชาการฝึกอ่านภาษาเขมรนะครับ ในส่วนนี้เป็นส่วนที่เรียกว่าลุมหัดนะครับลุมหัดหรือแบบฝึกหัดนะครับ อยู่หน้าที่ 49 นะครับ เดี๋ยวมาดูมาอ่านโจทย์ก่อนนะครับ ก็จะมีรูปให้นะครับ แล้วก็มีโจทย์นะครับ โจเนียซอเซนะครับ ให้คุณเขียนนะครับ ชมัวชื่อ ดำนำนะครับดำนำคือพืชนะครับหนึ่งสัตว์สรอก และสัตว์ สรอกแปลว่าบ้านนะครับ ก็คือสัตว์บ้านหรือสัตว์เลี้ยงนะครับ แดลเนี่ยเคยที่คุณเห็นกนองรูปคางลือนี่ในรูปข้างบนนี้นะครับอ่าก็เขียนไป ศัพท์พวกนี้เราเรียนมาแล้วใช่ไหมครับ เขียนข้อหนึ่งก่อนนะครับ ข้อหนึ่ง มะพร้าวเขมรว่าไงครับ โดงนะครับดอ โองอโดงนะครับ ข้อสอง อันนี้นะครับ สัตว์พวกนี้ชื่ออะไรครับ โคเขมรเขียนว่าอะไรอ่าใช้ว่าอะไรครับ โกนะครับโกอ่า โกสระอนะออกเสียงโอนะครับ ก็เป็นโกนะครับ ข้อสาม สามต้นนี้นะครับ ต้นกล้วยเขมรใช้เขียนว่าอะไรครับ เจก เจกนะครับ ข้อสี่ พืชชนิดนี้เป็นพืชล้มลุกนะครับ โป๊ดใช่ไหมครับโพดข้าวโพดนะครับ เรียกโป๊ดข้อห้านะครับ สัตว์นี้จำได้ไหมครับ อยู่ตอนต้นๆอ่าก็คือเตียนะครับ เตียแปลว่าเป็ด และหกนะครับสุดท้าย ก็คือไก่นะครับ อ่านว่าอะไรครับ มวนนะครับมวนก็แปลว่าไก่ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับសូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ។